เอ็มมา สโตน ประกาศข่าวดีต้อนรับปีใหม่ ตั้งท้องลูกคนแรกแล้ว เข้าพิธีวิวาห์ไปเงียบๆเมื่อไม่นาน สำหรับนางเอกออสการ์เอ็มมา สโตนวัย 32 ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ออกเผยภาพแหวนเพชรเม็ดปังบนนิ้วนางข้างซ้าย พร้อมประกาศข่าวดีถูกแฟนหนุ่มเดฟ แมคคารี มือเขียนบทรายการดัง Saturday Night Live คุกเข่าขอแต่งงานหลังคบหากันมากกว่า 2 ปี ล่าสุดมีข่าวน่ายินดีของเอ็มมา สโตนอีกครั้ง เป็นการต้อนรับปีใหม่ 2021 ด้วยเบบีคนแรก โดยมีการเปิดเผยจากนิตยสาร Us Weekly ซึ่งเป็นภาพของสาวเอ็มมากำลังเดินออกกำลังกายอยู่ในชุดกีฬา เผยให้เห็นท้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ทั้งนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดเธอเผยว่าเธอดูมีความสุขและตื่นเต้นมากที่จะได้เป็นคุณแม่ เธอดูดีดูแข็งแรงดูเปล่งปลั่ง เธอพบปะกับเพื่อนๆบ่อยๆ และทำงานในช่วงหลังนี้ เธอยังหมั่นออกกำลังกายทุกวันอีกด้วย ทั้งนี้เอ็มมากับเดฟพบรักกันตอนที่ฝ่ายหญิงมาร่วมรายการ Saturday Night Live ปลายปี 2016 ซึ่งเดฟกำกับและแม้ทั้งคู่จะพยายามเก็บเรื่องรักให้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ความหวานก็ปิดไม่มิด เพราะปาปารัสซี่มักจะจับภาพทั้งสองคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ